แต่เดี๋ยวข่าวนายกไปบ้านมั่นคงอีก เอวเคล็ดเลยกู เอวเคล็ดไม่เท่าไหร่หัวฟาดไปนานแล้ว เดี๋ยวมีแถลง เดี๋ยวลากเสียงนะ เสร็จนายกแถลง
ตกใจนึกว่านั่งรอพี่ อยู่นี่
อาจารย์
สวัสดีให้ใจครับสวัสดีให้ใจครับ
ครับท่านรองให้ปรึกษาประสาน
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีนะครับสื่อมวลชนที่รักทุกคน วันนี้ก็เรื่องสำคัญเอาเรื่องสำคัญก่อน วันนี้เราเป็นการประชุมของสบสนะกรรมการบริหารสถานการณ์ในเรื่องของเศรษฐกิจนะเป็นหลัก ซึ่งมันเกี่ยวพันอยู่หลายหน่วยงานหลายกระทรวงด้วยกัน แล้วเราก็ต้องเร่งรัดพัฒนาในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ของเรานะวันนี้ก็พูดหลายอย่างด้วยกันว่ามาตรการแรงดึงดูด ที่จะทำให้คนมาลงทุนในประเทศไทยนะหรือการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของเรา แม้กระทั่งในเรื่องของการถ่ายทำภาพยนตร์ทำซอฟต์พาวเวอร์อะไรพวกนี้นะก็มีการหารือทุกอัน ปัญหาหลักๆก็คือมันเกี่ยวข้องกับ กฎระเบียบเดิมๆของเราหรือกฎหมายเดิมๆของเราที่เราจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนแก้ไขนะ ไม่งั้นมันก็การลงทุนต่างนี้มันก็ไม่สามารถจะเกิดขึ้นมาได้นะครับ หลายกฎหมาย ก็เป็นอะไรล่ะ อาจจะมีความล้าสมัยนะเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านอะไรต่างๆเหล่านี้นะทั้งที่เรามีศักยภาพมากกว่า เพราะฉะนั้นนี้ก็ยัง กราบเรียนฝากไปยังประชาชนด้วยนะต้องทำความเข้าใจในเรื่องเหล่านี้นะครับ รัฐบาลก็จะทำอย่าง รอบคอบที่สุดนะเพื่อเกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนโดยรวม เพราะทั้งหมดนี้อยู่ในหลักการของเราของนายกรัฐมนตรีที่เราใช้คำว่าพลิกโฉมประเทศไทยไงนะเพราะฉะนั้นต้องพลิกโฉมในทุกๆด้าน เราอยู่แบบเดิมไม่ได้แล้วนะครับ เนื่องจากว่า โลกเรามันไร้พรมแดนนะวันนี้ก็มีหลายพรรคหลายฝ่ายด้วยกันในโลกใบนี้ นะเราต้องแสวงหาประโยชน์จากทุกอันให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับ ไม่งั้นเราก็ไม่มีรายได้ที่เพียงพอนะที่จะมาพัฒนาประเทศ ที่จะมาดูแลผู้มีรายได้น้อย หรือมาลงทุนทางด้านอื่นนะครับ ศักยภาพของเรามีเยอะมาก วันนี้ก็พูดไปในเรื่องของคลาวด์นะ ระบบ Big Data ตั้งระบบคลาวด์ในประเทศไทย ซึ่งมีหลายบริษัท ซึ่งอันนี้มีการลงทุนในประเทศไทยอยู่แล้ว เขาอยากมีความประสงค์อยากจะลงทุนเพิ่ม เราก็ต้องหามาตรการที่จะ ลดปัญหาอุปสรรคระหว่างกันให้ได้มากที่สุดนะครับ จากการประชุมกับ ผู้แทนภาค เอกชนธุรกิจข้ามชาติต่างๆเหล่านี้เขายินดีที่จะลงทุนในประเทศไทยเพิ่มขึ้นถ้าเราปรับอัตราต่างๆหรือมาตรการต่างๆให้มีความเหมาะสม นะประเทศไทยมีศักยภาพเพียงพออยู่แล้วนะก็ขอความร่วมมือจากพวกเราจากประชาชนด้วยให้เข้าใจ นะอันนี้คือเรื่องของความก้าวหน้าของประเทศของเราเราต้องการจะพลิกโฉมประเทศไทยให้ได้เร็วๆที่สุดนะครับ ในการจะเพิ่มรายได้ให้กับประเทศให้มากที่สุดนะในช่วงนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดก็ตามนะครับ เรื่องที่สองในเรื่องของ แรงงานอันนี้ถ้ามีปัญหาเดี๋ยวก็สอบถามโดยตรงเพราะมีข้อมูลมากมายนะเรื่องตกงานจ้างงานอะไรทำนองเนี่ยผู้มีงานใหม่ต่างๆเหล่านี้ตัวเลขมันมีแสดงชี้ชัดออกมานะ เราบริหารด้วยข้อมูลในเชิงลึกนะมี Big Data ออกมา เพราะฉะนั้นผมก็ย้ำทุกหน่วยงานก็ต้องบริหารตามนี้นะเมื่อวานก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็การ ปฏิรูประบบการทำงานภาครัฐนะก็มี หลายเรื่องที่เราใช้ดิจิทัลเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการทำงานของภาครัฐนะมันก็จะมุ่งหมายไปสู่เรื่องของการ ทำให้มันรวดเร็วขึ้นสะดวกขึ้นนะลดเวลา ลดภาระนะของประชาชนของผู้ประกอบการต่างๆให้มากที่สุดโดยการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เข้ามาเสริมนะครับนั่นคือปฏิรูปราชการมันต้องพัฒนาทั้งทรัพยากรมนุษย์ด้วยการเรียนรู้ต่างๆและประชาชนก็ต้องเรียนรู้ว่าจะใช้ประโยชน์จากมาตรการต่างๆของรัฐบาลใหม่ๆนี้ได้อย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องประชาสัมพันธ์ต่อไป เรื่องการจัดงานปีใหม่นะครับ เขาดาวต่างๆนี่ผมก็ได้สั่งการกับสบคแล้วให้เร่งพิจารณาโดยการ ให้ผู้ประกอบการต่างๆที่มีความประสงค์เหล่านี้ได้มาพูดคุยกันหารือกันภายในสัปดาห์ แรกของเดือนธันวาเพื่อให้มีเวลาในการเตรียมการนะก็หลักๆก็ส่วนใหญ่ก็คงจะเป็นเรื่องของการจัดงานกลางแจ้งอะเนาะ เพราะในช่วงนี้เป็นช่วงการต้องระวังเรื่องการแพร่ระบาดอีกระลอกหนึ่ง ในเรื่องของโอไมครอนนะจากสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในวันนี้ก็ยังโชคดีที่ในประเทศไทย ก็ยังไม่ตรวจสอบพบในขณะนี้นะแต่ก็มีคนที่เคยเดินทางไปล่วงหน้ามาก่อนแล้วตอนนี้ก็ให้ติดตามตัวทั้งหมดนะครับก็ทราบ อะไรอยู่ที่ไหนอย่างไรนะก็ให้พื้นที่ท้องที่ได้นำเข้ารับการตรวจสอบผมคิดว่าเจ้าตัวเนี่ยก็คงก็ต้องระวังตัวเองอยู่แล้วล่ะผมคิดว่านะที่เข้ามาแล้วแล้วยังไม่ได้ออกไปเนี่ยตามตัวให้ครบนะครับแล้วก็ตรวจสอบซะว่ามีการติดเชื้ออะไรบ้างหรือไม่อย่างไร เพื่อเข้าสู่มาตรการของสบคและสาธารณสุข อีกเรื่องหนึ่งที่ก็เป็นเรื่องน่ายินดีว่าวันนี้ก็สถิติการติดเชื้อการรักษาหาย การเสียชีวิตก็ลดลงมาตามลำดับนะหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ถือว่าสถานการณ์ค่อนข้างจะดีขึ้น เป็นตามลำดับนะกิจการต่างๆหลายอย่างก็ทยอยเปิดได้อะไรได้ก็ว่ากันไปเพราะฉะนั้นเรื่องนี้สบคเร่งรัดจะพิจารณาภายในสัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้สัปดาห์แรกของเดือนเนี่ยนะ วันนี้ก็วันที่4ละใช่ไหม3ละ นะเพื่อจะได้ให้เวลาเขาไปการเตรียมการเนาะ เรื่องต่อไปจะถามเรื่องอะไรอีกนะ
เยียวยาผับบาร์
นี่ไงเดี๋ยวถามเนี่ย ผมมอบหมายไว้แล้ว มีอะไรอีก
การเลือกตั้งผู้ว่ากทม ไหมคะว่าปีหน้าจะเป็นช่วงไหนที่จะเหมาะ
ก็เหมาะสมก็ดูสถานการณ์เหมาะสม อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเหมาะสมคืออะไร ความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง นะ ความขัดแย้งต่างๆต้องลดลงนะเพราะต้องเป็นห่วงประเด็นความมั่นคงความมีเสถียรภาพของบ้านเมืองเนี่ยมันต้องมาก่อนนะ เมื่อไรที่มีความพร้อมก็เลือกตั้งไปนะก็แต่สุดแล้วแต่ประชาชนจะเลือกใครนะ
นายกมองว่าช่วงไหนน่าจะเหมาะคะหมายถึงในช่วงต้น
ก็เธอ ก็ไปหามาสิหามาให้ผม ไปถามคนที่เกี่ยวข้องมา ว่าทำไมบ้านเมืองจะสงบมันพร้อมจะเลือกตั้งอะไรได้บ้างไปว่ามา ต่อไป มีไหม
หมายถึงสนามเลือกตั้งกทมนะคะ
ก็ใช่แต่สิ ก็บอกแล้วว่าเลือกตั้งปี65 65ใช่ไหมล่ะ ปีนี้ปีอะไร64ก็65เลือกตั้ง สถานการณ์ต้องมีความพร้อมไงสงบเรียบร้อย ต่อยตีกันไปมันไม่เกิดประโยชน์อะไรทั้งสิ้นนะ มีอะไรอีก
นายกคะเห็นช่วงนี้นายกพูดถึงเรื่องการเป็นนายกในกรอบกฎหมายเนี่ยมันมีเรื่อง
ก็ผมยังอยู่ใน การเป็นรัฐบาลอยู่ไม่ใช่เหรอ
6ถึงปีหน้า66
ก็ใช่ดิ ก็เขากรอบกฎหมายเขาเขียนไว้อย่างนั้นไม่ใช่เหรอผมจะอยู่ไป67ได้ไหมล่ะ ไม่ได้ก็66ก็ถ้า บ้านเมืองสงบสุขเราก็อยู่ให้มันครบวาระไปก็เท่านั้นเอง นะอย่าให้มีอุบัติเหตุทางการเมืองอะไรขึ้นมาให้มันเสียหายก็แล้วกันบ้านเมืองมันจะไปได้ผมก็ทำอะไรหลายอย่างไว้แล้ว นะไม่ได้ทำเพื่อวันนี้เพื่อคะแนนเสียงของผมด้วยซ้ำไปผมทำให้กับประชาชนประเทศชาติ มีแผนงานอนาคตไปเยอะแยะไปหมดนะ ก็ลองไปเปรียบเทียบดูแล้วกัน
ก็คือความตั้งใจของท่านนายกคือให้ครบวาระ
อืม
ท่านคะถือว่าวันนี้ตัวท่านเองเป็นนักการเมืองแล้วหรือยังคะ
ก็ต้องเป็นนี่เป็นนายกมาจากการเลือกตั้งอ่ะ ก็เป็นทางการเมืองอ่ะ ใช่ไหม ผมเป็นทหารอยู่ป่ะล่ะ ทหารเกษียณแล้วนะ
ยศอำนาจ
แล้วไงให้ผมต้องลดยศลงไปไงตัดยศเหรอ ยศที่พระราชทานผมนะ
นายกว่าจะเป็นนายกเป็นนักการเมืองเต็มตัวแล้วจำเป็นต้องลงเลือกตั้งเองไหมคะเช่นเป็นปาร์ตี้ลิสต์หรือว่าอะไร
ก็ว่ากันอนาคตเอาไว้ใกล้เลือกตั้งก่อน มีอะไรอีก
มีแนวคิดจะลงโคราชนะครับนายก
ลงอะไรนะ
ลงเขตโคราชนะ
แล้วเธอ ก็บอกแล้วจะไปถึงเวลาจะไปถามตอนนี้
เสียงประชาชนตอนนี้คือเรื่องของลอตเตอรี่ยังแพงแล้วก็มีการแบบ
เดี๋ยวต้องย้อนดูนะ
เรื่องผลประโยชน์
ผมอยากให้มองตอนนี้ทุกคนก็ไปมองปลายทางกันใช่ไหมว่ามันแพงมันอย่างงู้นอย่างงี้มันร้อยกว่าสอง เราไปดูต้นทางที่เขาออกมายังไงการออกมาจาก กองสลากเนี่ย ก็มีการจัดสรรโควต้าลงไปเพราะมันก็เป็นอาชีพของประชาชนเหมือนกันถูกไหมหลายจังหวัดเกือบทุกจังหวัดมีคนประกอบอาชีพนี้เยอะ และมีสมาคมต่างๆที่ต้องดูแลเขาอะไรเขาเพื่อให้มีกองทุนอะไรของเขาก็แบ่งโควต้าไปทุกจังหวัดนั่นแหละแล้วที่แบ่งออกไปเนี่ยไม่ใช่ราคา80 บาทด้วยต่ำกว่า80เพื่อให้เขาได้มีกำไรตรงโน้นนะครับแต่วันนี้ถ้ามองต่อไปในกระบวนการต่อไปไอ้5เสือ5สิงห์มันก็ไม่ได้มีมาตั้งนานแล้วใช่ไหมมันเป็นการ อะไรให้โควต้าตรงไปที่จังหวัด แล้วก็พื้นที่ นะสมาคมอันนี้ขั้นตอนต่อไปตรงนั้นก็คือตรงนั้นน่ะไปรวมกันได้ยังไง มันต้องไปดูปลายทางว่าแล้วคนสนับสนุนเพราะอะไรเพราะทุกคนก็อยากจะได้ โควต้าได้อะไรเลขชุดใช่ไหม มันก็เลยเป็นแหล่งผลประโยชน์ของเขาไง เพราะฉะนั้นก็มีหลายคนก็เสนอมาก็รัฐบาลออกหวยชุดไปเลยสิ มันเป็นไปได้ไหมล่ะก็เราก็ทำกระจายไปแล้วอยู่ขนาดนี้กระจายออกไปเพราะฉะนั้นปัญหาสำคัญก็คือการไปรวมชุดตรงโน้นก็ต้องไปตรวจสอบกันตรงโน้นอีกทีว่าเอ๊ะแล้วมันไปเพิ่มกันได้ยังไง นะสรุปว่าเมื่อมีความต้องการมี demand มันก็มี supply นั่นแหละ เพราะฉะนั้นถ้าเราทุกคน จะแก้ปัญหานี้ได้เหรอ ก็ต้องไม่สนับสนุนการซื้อเลขชุด มันก็ไม่มีการมันก็ไม่ไปรวมกันเลย ใช่ไหม ทำได้ไหมล่ะ เฮ้ย แล้วถ้า
แต่จะแก้ปัญหาให้เกิดความยั่งยืนยังไง เพราะก่อนหน้านี้ท่านนายกก็ตั้งคณะกรรมการให้เกิด 80 บาทได้
ก็80 บาทไงก็ออกจากถ้าไปซื้อที่หน้ากองสลากก็80ถ้าไปซื้อจากข้างนอกมันก็80ไปแหละ เพราะมาตรการมาตรฐานนี่คือ80ทั่วประเทศแต่นี่การรวมเนี่ยไปรวมกันได้ยังไงอ่ะ มันมีความต้องการมีอุปสงค์มีอุปทานมันก็มีคนไป กว้านรวมกันตรงโน้นไอ้คนบางคนก็ได้ไปก็ไม่อยากจะขายเองไม่ต้องขายสบายดี ก็ไปผ่องให้คนอื่นเขาต่อก็ต้องไปสอบกันตรงโน้นนะ ผมคิดว่ากองสลากวันนี้ก็ทำได้ดีตั้งแต่ผมเข้ามาผมก็ปรับไปหลายอย่างด้วยกันนะให้เกิดความชัดเจนให้เกิดความ อะไร เป็นธรรม นะดูแลผู้ประกอบการมีคนประกอบการเรื่องขายลอตเตอรี่ทักกี่หมื่นคนกี่แสนคนในประเทศไทยในเวลานี้เยอะนะเยอะมากเลย เพราะฉะนั้นไอ้ที่ไปขายถ้าวิธีแก้ที่ง่ายสุดนะ ก็อย่าไปซื้อเลขชุด แล้วมันก็ถูกได้ไม่กี่คนหรอกมั้งเนาะ แบ่งเฉลี่ยเขารวยกันบ้างดิโชคลาภอะ
ท่านคะมีความเห็นเรื่องคาสิโนยังไงบ้างคะตอนนี้เห็นมีการพูดถึงกัน
ผมเป็นเรื่องของสภานะก็เป็นเรื่องเขาเสนอ ก็เป็นเรื่องเขาเสนอของสสเขาเสนอเข้าไปก็เป็นเรื่องของการมาธิการไปพิจารณากันแล้วกันนะ ดูถึงความเหมาะสมและดูถึงข้อเท็จจริงดูถึง ปัจจุบันว่ามันเกิดอะไรขึ้นมานะในประเทศรอบบ้าน นะเราก็มีเยอะแยะ นะแล้วก็ แอบไปเล่นกันอะไรกันเยอะแยะไปหมดอ่ะ คราวนี้มันก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมอะเนาะ
ก็คือต้องให้ทางสภาเขาพิจารณา
ก็สภาดิผมไม่สั่งอะไรเขาได้ผมไม่ได้เป็นคนเสนอเรื่องนี้เข้าไปเป็นเรื่องของ
ส่วนตัวท่านเห็นด้วยไหมคะ
สสผมไม่ตอบอะตอบไม่ได้ เป็นเรื่องของประชาชน มีเรื่องอะไรอีก หมดแล้วเนาะ นายกใจดีไหมเนี่ยอารมณ์เย็นตลอด
ได้ข่าวว่าวันนี้เป็นวันอะไรนะวันรักภรรยา
วันครอบครัววันภรรยาปะ ของญี่ปุ่นเขานำ จะอะไร ไอ้นี่เรื่องส่วนตัวของฉันนะ ฉันรักเขาทุกวันอยู่แล้ว ไม่มีวันพิเศษ แล้วเธอน่ะมีหรือยังอ่ะ อย่ามาพูดคนเขามีไอ้คนไม่มีอย่ามาพูด โอเคนะขอให้ทุกคนมีความสุขสวัสดีจ้ะมีอะไรถาม
ขอยาวๆนะ
ครับขออนุญาตทางพี่น้องสื่อมวลชนนะครับอย่างที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้กล่าวสักครู่นะครับเรื่องการเยียวยา ธุรกิจผับเธคกลางคืนนะครับก็เราได้หารือไปแล้วรอบหนึ่งแต่วันที่หารือวันนั้นเราได้แนวทางแล้วครับแต่ว่าปัญหาคือตัวเลขเราเลยให้ทางผู้แทนทางสมาคมต่างๆที่มาหารือให้กลับไปทำตัวเลข เราจะ การเยียวยาจะแบ่งเป็นสามกลุ่มกลุ่มแรกคือกลุ่มนายจ้าง สถานประกอบการเนี่ย ส่วนมากจะอยู่ในส่วนของธุรกิจ SME ซึ่งเราได้เยียวยาในส่วนของรัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีได้ให้นโยบายการเยียวยา SME หัวละ 3,000 เช่นนายจ้างมีลูกน้องมีพนักงาน 50 คน ก็จะได้รับเงิน 150,000 ต่อเดือน ในส่วนนี้เป็นเงินของรัฐบาลเงินในส่วนเงินกู้นะครับก็3 เดือนก็ 450,000 ในส่วนนี้คือช่วยเหลือนายจ้าง ส่วนลูกจ้างที่อยู่ในระบบการสังคมมาตรา 33 ซึ่ง ธุรกิจผับเธคบาร์เด็กเสิร์ฟพ่อครัว หรือจะเป็นฝ่ายเสมียนบัญชีต่างๆ เหล่านี้อยู่ในประเภทธุรกิจสถานบันเทิงเราก็จะดูแลโดยให้ทางสำนักงานประกันสังคมออกประกาศในส่วนของการเยียวยา 50% ในเหตุสุดวิสัยขาที่ 1 ขาที่ 2 คือแนวทางที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ให้ความห่วงใยคือถ้ามันไม่เพียงพอในการใช้จ่ายเราก็จะขอในส่วนของเงินกู้ของสภาพัฒน์ เราตั้งตัวเลขไว้ประมาณการที่เราเคยเยียวยาในส่วนของมาตรา 40 อยู่ประมาณ 5,000 เราก็ตั้งใจว่าจะนำเสนอที่ 5,000 แต่เราขอดูตัวเลขเย็นนี้นะครับบ่าย 2อันนี้คือถ้าอยู่ในระบบการคมจะได้2ขาขาแรกเราตั้งใจให้ประกันสังคมช่วย 50% เยียวยาเหตุสุดวิสัยอีกขาหนึ่งขอเงินกู้รัฐบาลช่วยเข้าไป ส่วนอีกขาหนึ่งที่เป็นศิลปินซึ่งเป็นอาชีพอิสระซึ่งไม่ได้อยู่ในระบบการสังคมเหล่านี้อาจจะต้องมีการขึ้นทะเบียนในมาตรา 40 ซึ่งข้อมูลจาก 29 จังหวัดที่เราเยียวยาไปที่ผ่านมา มีอยู่มา 23,000 24,000 คน แต่ในส่วนนี้เราต้องดูแลทั้งประเทศอาจจะมีเพิ่มมาเราคาดการณ์ว่าไม่น่าเกินสัก 100,000 คนในส่วนนี้เราก็จะเยียวยากลุ่มที่เป็นอาชีพอิสระแต่ปัญหาคืออยู่ที่ว่าการรับรองเราก็เลยให้ทางสมาคมต่างๆนั้นอาจจะต้อง รับรองบุคลากรบุคคลของท่านที่อยู่ในอาชีพนี้นะครับเดี๋ยวบ่าย 2นะครับก็น่าจะเป็น ผลที่จะได้ข้อสรุปแล้วก็นำสู่สภาพัฒน์เพื่อพิจารณาเงินกู้ของกระทรวงการคลังแล้วก็เข้าสู่คณะรัฐมนตรีพิจารณาได้เลยไม่ต้องเข้าสปส.แล้วนะครับในส่วนนี้ ครับก็เดี๋ยวขอดูตัวเลขก็ต้องให้ทางกลั่นกรองไปทำเรื่องก่อนฮะก็แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยเราสามารถจ่ายย้อนหลังชดเชยเยียวยาได้อยู่แล้วนะครับ
วงเงินเท่าไหร่คะทั้งหมดประมาณ
คือถ้าเราตีว่าแสนล้านเนี่ยแสนคนเนี่ยถ้าแสนคนก็ตีว่าสักคนละ 5,000 ก็ประมาณ500 ล้านแต่ถ้าเกิด 200,000 คนก็ตีพันล้านแต่มันคุ้มค่ามากกว่าถ้าเปิด
แล้วมันเกิด
แล้วถ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาเนี่ยถ้าเปิดแล้วเหตุการณ์ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันใช้เงินมากกว่า500 ล้านพันล้าน แต่ถ้าธุรกิจศิลปินกลางแจ้งนั้นทางสบคโดยท่านนายกให้ความห่วงใยนั้นได้เปิดแล้วได้อนุญาตให้เปิดแล้วศิลปินกลางแจ้งนะครับที่วันนั้นมาหาผม2ชุดชุดแรกได้เปิดแล้วเหลือชุดนี้ผับเทคกลางคืนนะครับที่เราจะเยียวยานะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนครับ
อัตราว่างงานน่าตกใจไหมคะ
อัตราว่างงานนะครับที่วันนี้ผมรายงานทางสพสก็คือว่า ตลาดจ้างงานปี 2564 เป็นบวกอยู่ 180,000 กว่าคนคือคนออก 690,000 กว่าคน คน 690,000 กว่าคนออกไปทำงานที่อื่นประมาณ 470,000 แปลว่าออกจากตลาดจ้างงาน3กรณีประมาณ 200,000 คนแต่มีน้องๆจบใหม่อายุ 25 ปีลงมาไม่เคยทำงานเข้ามาอีกประมาณเกือบ 400,000 คน และตลาดจ้างงานปี 64 เนี่ยเป็นบวกประมาณ 180,000 ย้อนกลับไปปี 63 นั้นตลาดจ้างงานติดลบอยู่ 500,000 กว่าคนแปลว่าสถานการณ์ในการที่ท่านนายกได้ให้งบประมาณในการเยียวยาหรือรักษาการจ้างงานต่างๆนั้นทำให้ ส่งออกโตสังเกตไหมภาพส่งออกโตเนี่ยทำให้การจ้างงานเพิ่มขึ้นแต่ในสิ่งที่ผ่านมาการที่วิเคราะห์จากนักวิชาการต่างๆ เขาใช้สุ่มตัวอย่างจาก 3-4 พันชุดซึ่งถ้าเกิดไปสุ่มตัวอย่างกับธุรกิจผับเทคกลางคืนก็ต้องแน่นอนว่าตกงานหมดแต่ถ้าเกิดไปสุ่มตัวอย่างกับธุรกิจภาคผลิตส่งออกอันนี้เติบโตเพราะธุรกิจส่งออกเติบโต ผมถึงบอกว่าธุรกิจมันมีทั้งดีและไม่ดีแต่ส่วนที่ดีเนี่ยมันมีมาก แต่ว่าการสุ่มตัวอย่างเนี่ยเขาไม่ได้สุ่มตรงนั้น แต่ในส่วนที่มองว่าตกงานอาชีพอิสระ ท่านนายกให้นโยบายเมื่อสักครู่ผมเองก็ต้องให้ ทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานไปโฟกัสไปที่กลุ่มต่างๆในอาชีพอิสระเพื่อเขาอยากฝึกอาชีพอะไรแล้วก็สอนเขา ตอนนี้ที่สิ่งที่ขาดตลาดในภาพของการจ้างงานก็คือ แรงงานเกี่ยวกับ skill เกี่ยวกับท่องเที่ยว โรงแรมซึ่งตอนนี้เราเปิดประเทศ ภาพบวกอย่างหนึ่งที่ให้ทางสื่อมวลชนได้เห็นภาพนะครับว่า หลังจากที่นโยบายรัฐบาลช่วยหัวละ 3,000 SME ในการรักษาการจ้างงานและจ้างเพิ่มก็ให้เพิ่มอีก 3,000 ต่อหัวเนี่ย1เดือนที่ผ่านมามีการจ้างงานเพิ่มมา 19,000 กว่าคน 19,000 กว่าคนไปอยู่ของธุรกิจ sector ของท่องเที่ยวทั้งหมดเลยนี่คือภาพบวกของสัญญาณการเปิดประเทศนะครับก็อยากกับเรียนว่าเราเองการวิเคราะห์ต่างๆเราต้องขอบคุณทางนักวิชาการต่างที่เขาวิเคราะห์เหมือนเราเป็นผมกำลังเปรียบเทียบถ้าเราป่วย เราเป็นโรคเบาหวานเนี่ยหมอวิเคราะห์ว่าเราอยู่ได้5 ปี 10 ปีแต่ถ้าเราดูแลตัวเองกินยาออกกำลังกายเหมือนกับที่รัฐบาลมีนักวิชาการวิเคราะห์จะตกงานเท่านั้นเท่านี้แต่นโยบายรัฐบาลออกมาเป็นยากระตุ้นยาหลายๆเรื่อง ก็ทำให้การที่เรา รักษาหรือทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้นานมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับในส่วนนี้ก็อยากจะฝากถ้าเกิดมีการตกงานอย่างที่เป็นข่าวผมคงอยู่กระทรวงไม่ได้แน่นอนเพราะคนต้องมาหาผมเยอะแยะอันนี้กระทรวงผมไม่มีภาพแบบนั้นก็จะสังเกตได้ว่ามันไม่ใช่ เป็นเรื่องจริงตัวเลขที่ผมนำเสนอเมื่อสักครู่เป็นตัวเลข ID 13 หลักทั้งหมด จากระบบประกันสังคมนะครับต่อข้อมูลของผมเป็นตัวเลขที่ยืนยันได้หมดนะครับแต่การวิเคราะห์เป็นเรื่องปกติ ที่เขาจะวิเคราะห์จากการสุ่มตัวอย่างหรือประเมินสถานการณ์นะครับแต่วันนี้ที่รายงานคือตัวเลขจริงทั้งหมดครับขอบคุณครับ
ค่ะ